สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สองทับหนึ่ง วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาภาษาไทยนะคะ ในเรื่องคำที่ออกเสียงฤ รือนะคะ เชิญรับชมได้แล้วค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำที่มีฤ รือ ก่อนอื่นเรามาดูตัวอย่างคำพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มจากคำแรกคือ พฤกษา ฤดูกาล ฤาษี พฤษภาคม ภาษาอังกฤษ พฤหัสบดี ฤทธิ์ และคำสุดท้ายคือ ดาวฤกษ์ครับ น้องๆลองดูคำเหล่านี้อีกครั้งนะครับ แล้วดูว่ามีอะไรที่เหมือนกัน พฤกษา ฤดูกาล ฤาษี พฤษภาคม ภาษาอังกฤษ พฤหัสบดี หรือพฤหัสบดี ฤทธิ์ และคำสุดท้ายคือ ดาวฤกษ์ครับ มาดูกันนะครับว่าตอบถูกหรือเปล่า สิ่งที่คำข้างต้นมีเหมือนกันก็คือ สระฤ รือ ครับ สระฤยังสามารถอ่านได้อีกสองแบบนะครับ คือ ริกับเรอ ทำให้สระตัวนี้ออกเสียงได้ทั้งฤ ริ เรอ น้องๆลองออกเสียงพร้อมๆกันนะครับ ฤ ริ เรอ ฤ ริ เรอ มาถึงตรงนี้น้องๆคงอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าจะรู้ได้อย่างไรว่าสระฤจะออกเสียงว่าฤ ริ หรือเรอ ถ้าอยากรู้ ก็ไปดูกันเลย ออกเสียงฤในกรณีที่อยู่หน้าคำหรือตามหลังพยัญชนะคอควายนอหนูพอพานมอม้าหอหีบ เรามาดูตัวอย่างคำที่สระฤออกเสียงฤกันนะครับ ฤอยู่หน้าคำเช่น ฤดูออกเสียงว่าฤดู ฤตามหลังคอควายเช่น คะฤหัส ออกเสียงว่าคะฤหัส ฤตามหลังนอหนูเช่นณฤนาถออกเสียงว่าณ ฤนาถ ฤตามหลังพอพานเช่นพฤษภาคมออกเสียงว่าพฤษภาคม ฤตามหลังมอม้าเช่นมฤตยูออกเสียงว่ามะฤตะยู ฤตามหลังหอหีบเช่นหฤทัยออกเสียงว่าหะฤทัย สระฤออกเสียงว่าริในคำต่อไปนี้เช่น ฤทธิ์ ออกเสียงว่าฤทธิ์ ทฤษฎีออกเสียงว่าทฤษฎี และสระฤออกเสียงว่าเรอในคำว่าเลิก ออกเสียงว่าเลิก ส่วนสระรืออ่านได้หนึ่งเสียงคือรือ คนเก่งลองออกเสียงตามนะครับ รือ เรามาดูตัวอย่างคำที่มีสระรือกันนะครับ ซึ่งคำนั้นได้แก่คำว่า ฤาษี ออกเสียงว่า รือสี รู้จักคำที่มีฤรือกันเป็นอย่างดีแล้ว เรามาเล่นเกมและกิจกรรมสนุกๆกันนะครับ ให้น้องๆเลือกว่าคำต่อไปนี้ออกเสียง ฤ ริ หรือเรอ ถ้าตอบผิด สามในห้าข้อ พลอยตกน้ำ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน เพราะเราคู่กัน
ให้น้องๆจับคู่คำกับคำอ่านให้ถูกต้อง ฤดู ฤดู ออกเสียงว่า ฤดู ดาวฤกษ์ ออกเสียงว่า ดาวฤกษ์ พฤหัสบดี ออกเสียงว่า พฤหัสบดี หรือ พะฤหัสสบดี ฤาษี ออกเสียงว่า รือสี หฤทัย ออกเสียงว่า หะฤทัย ฤดู ออกเสียงว่า ฤดู ดาวฤกษ์ออกเสียงว่า ดาวฤกษ์ พฤหัสบดี ออกเสียงว่า พฤหัสบดี หรือ พะฤหัสสบดี ฤาษี ออกเสียงว่า ฤาสี หฤทัย ออกเสียงว่า หฤทัย หมดเวลาแล้วล่ะครับน้องๆ สนุกกันไหมครับ กับคำที่มีฤรือ น้องๆคนเก่งอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
นักเรียนมาดูแบบฝึกหัดในหน้าที่ เก้าสิบหก นะคะ เขาบอกว่าระบายสีคำที่เขียนถูกต้องตัวอย่างนะคะ ก็คือคำว่าเลิกนะคะ นักเรียนก็ระบายสีลงไป ส่วนข้อหนึ่งนะคะ คำไหนที่เขียนถูกต้องก็คือคำว่าฤดูใช่ไหมคะ นักเรียนก็ระบายสีลงไป เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดการบ้านอีกหน้ากันเลยนะคะ นักเรียนมาดูแบบฝึกหัดในหน้าที่ เก้าสิบเจ็ด นะคะ เขาบอกว่าคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดและฝึกอ่าน ซึ่งหน้านี้นะคะ เป็นบทอ่านอ่านคล่องลองเล่นนะคะ ให้เรียนคัดให้สวยงามนะคะ และฝึกอ่านส่งคุณครูด้วยนะคะ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ เก้าสิบหก และ เก้าสิบเจ็ด นะคะ ในข้อที่ เก้า และข้อที่ สิบ ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ